สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อก้อยแล้วจ้า ได้เวลาพาเข้าครัวอีกแล้ว มื้อนี้จะเฮ็ดเป็นอาหารอันแดนเนาะจ้า อาหารฝรั่งเนาะ อาหารเย็น อันคนเดนมาร์กเขาเอิ้นอัน tartelette เนาะจ้า อันนี้จะเป็นอัน
เป็นทาร์ตสำเร็จรูปจ้า
อันนี้จะเป็นเนื้อไก่จ้า เนื้อไก่เขาเอาหั่นแล้วเขาต้มมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะมีเป็น อันนี้เป็นไอ้หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งขาวเนาะ กระป๋อง ส่วนเครื่องปรุงก็มีแค่เกลือ น้ำตาล แล้วก็อันพริกไทยจ้ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ล่ะ อาหารฝรั่ง เอาละมีอีกอย่างหนึ่งจ้ะ เพราะว่าจะให้มาเฮ็ดในตัวของซอสเนาะ มันจะเป็นนมจ้ะ ใส่เป็นนมเนาะ แล้วก็มาการีนจ้ะ เฮามาลงมือเฮ็ดไปนำกันจ้า จ้า เฮาจะมาเฮ็ดในส่วนของไส้ tartelette กันเนาะ หรือว่าทาร์ตเนาะจ้ะ หรือง่ายๆว่าทาร์ตไก่เนาะ เฮ็ดเป็นทาร์ตไก่ ใส่ไก่ลงไปเลย อันนี้ก็เอาออกจากช่องแข็งนะจ๊ะ เราก็จะเติมในส่วนของนมนะจ๊ะ เมื่อกี้ก็บอกนมเนาะ แต่ว่าก็เปิดตู้เย็นเห็นไอ้มีเป็นครีมสำหรับเฮ็ดอาหารนะจ๊ะ ก็จะใส่ครีมเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เพิ่มนมลงไปอีกจ้ะ กะว่าให้มันท่วมๆไก่นะจ๊ะ เพราะว่าไก่ของเฮามันจะได้ละลายเนาะ จ้ะ ทุกคน เฮาก็จะใส่เกลือลงไปเลยนะจ๊ะ กะเอาเหมือนเดิมจ้า พริกไทยก็ใส่เป็นพริกไทยดำนะจ๊ะ เพราะว่าคันใส่พริกไทยขาวมันจะเผ็ดเนาะ สารแทนความหวานนิดนึง หรือใครจะใส่เป็นน้ำตาลก็ได้จ้ะ แต่ว่าก็ใส่เป็นสารแทนความหวานแทนเนาะ หรือว่าผู้ใดจะบ่ใส่ก็ได้ แต่ว่าก็ติดกับข้าวรสหวานจ้ะ เติมเกลืออีกนิดนึงนะจ๊ะ จะได้นัวๆ จ้ะ เฮาก็จะรอให้ตัวนมกับอันนี้มันเดือดเนาะจ้ะ อันนี้มันก็ละลายแล้วเนาะ รอให้ตัวนี้มันเดือดแล้ว เฮาจะเอาหน่อไม้ฝรั่งใส่ลงไปนะจ๊ะ เฮ็ดบ่ยากจ้าไอ้เมนูนี่ เพราะว่าอันใดอันนี้เขาก็เฮ็ดสำเร็จมาแล้วหน่อไม้กระป๋องก็เขาก็ต้มเขาก็นั่นมาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะเราแค่มาปรุงจ้ะ ไอ้ตัวของอันพายเราก็จะเอาไป ไอ้อบ5 นาทีจ้ะไฟ200 องศา5 นาทีพอให้มันร้อนเนาะ บ่ยากเลยเมนูนี้ง่ายๆแป๊บเดียวได้กินจ้ะ จ้ะมันก็เดือดแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ไอ้ลงไปเนาะจ้ะหน่อไม้ก็เอาออกจากกระป๋องเอาไปล้างแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลย ก้อยจะบ่ใส่หมดเนาะจ้ะเพราะว่า มันหลาย เดี๋ยวจักหน่อยจะมีแต่หน่อไม้ อันนี้มันเป็นต้นมันเนาะจ้ะก้อยเลือกเอาหัวมันใส่ หัวมาหลายก่อนหัวมาหลายก็ลำต้นเอ้ยลำต้นมาหลายก็หัว ประมาณนี้ก็ พอละ จ้ะ เราก็รอให้ ตัวนี้มันเดือดอีกนิดนึงเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดเนาะจ้ะแป้งข้าวโพดละลายน้ำเพื่อจะให้ตัวซอสของเรามันเหนียวเนาะมันข้นนี่มันเป็นน้ำเป็น แบบนี้แต่ว่าเราจะเฮ็ดให้มันเป็นข้นๆสำหรับตักใส่พายได้นะจ้ะ จ้ะทุกคนเดือดแล้วเนาะอันนี้ก็คือน้ำแป้ง เดี๋ยวไอ จ้ะ ก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปเลยจ้ะ จ้ะว่าตัวนี้ของเราก็เริ่มข้นออกมาแล้วเนาะ จ้ะ โอ้ย จ้ะ เริ่มข้นแบบนี้เป็นอันใส่ได้แล้วนะจ้ะเดี๋ยวเราก็จะปิดเตาเนาะ พักไว้รอตัวพายของเราเสร็จแล้วเราจะมาประกอบกันจ้า คนเราก็จะมาตัก ตัวพายไก่ของเราเสิร์ฟกันจ้า อันนี้คืออบเลยเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ ตักตัวนี้ลงไปเลยจ้า หล่นๆบ่เป็นหยังจ้า จุกๆ ใส่ทะลัก เมนูนี้บ่มีหยังหลายคือบอกไว้จ้ะง่ายคัก แป๊บเดียวได้กิน เอาใบ ในใบยี่หร่านะจ๊ะหรือว่ากะเพราฝรั่งเนาะประดับนิด นึง
Nikolaj, jeg skal se nyheder om 9 minutter, her er. Så må du vente, eller hvad, ikke?
จ้ะ จ้ะ ใบใหญ่บ่มี จ้าทุกคน หน้าตาพายไก่ของก้อยก็เสร็จแล้วเนาะ จ้าทุกคน พายไก่ของก้อยเฮ็ดเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วเนาะจ้า ก้อยก็ขอตัวจบคลิปแค่นี้นะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย